สวัสดีพี่น้อง biker ทุกคนอีกครั้งนะครับกลับมาเจอพวกเรา Duo Rider อีกครั้งหนึ่งทริปของเราวันนี้ก็ยังต่อเนื่องจากครั้งที่แล้ว พวกเรายังอยู่ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ วันนี้เราจะเดินทางไปไหนกันบ้าง เส้นทางที่เรากำลังจะเดินทางไปจะไกลแค่ไหน ออกเดินทางไปกับพวกเรา Duo Rider โอ้ยเช้าไปไหมเนี่ยสำหรับผม ไม่ว่าจะตื่นเช้ากี่ครั้ง ผมก็ยังไม่ชินสักทีนะครับสำหรับคนที่มีอาชีพต้องทำงานกลางคืนแบบผมเนี่ย เช้าวันนี้ครับเรายังอยู่ที่อำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ บรรยากาศยามเช้าอากาศสดชื่นสดชื่นแบบนี้สำหรับคนที่ตื่นเช้าเป็นประจำก็คงจะรู้สึกเฉยๆนะครับ แต่สำหรับผมมันรู้สึกดีมาก ออกมาหาข้าวเช้าทานแบบนี้ เหลือบไปเห็นพระก็ต้องทำบุญกันหน่อยครับ ใส่บาตรทำบุญตามแบบวิธีของชาวพุทธอย่างเรานะครับ เรียกว่าอิ่มอกอิ่มใจรับอรุณกันเลยทีเดียว เช้านี้ครับเราอยู่ที่ตลาดเช้าเมืองปราณที่อยู่ใกล้ๆกับสี่แยกปราณบุรีนั่นเองนะครับ บรรยากาศของตลาดเช้าที่นี่ อาจจะแตกต่างจากที่อื่นไปสักนิดตรงที่ที่นี่ดูเงียบสงบเรียบง่ายไม่วุ่นวายมากนะครับ ในขณะที่โลกเรายังเผชิญกับสถานการณ์โควิด -19 ก็ต้องถือว่าเป็นความโชคดีของพวกเรานะครับ ที่เราผ่านมันไปได้อย่างรวดเร็ว หวังว่ามันจะไม่กลับมากวนใจพวกเราอีกนะครับโอ้ยกินข้าวเช้ากันดีกว่าครับข้าวเช้าอย่างนี้ก็ต้องกินโจ๊กสิครับผมแน่โจ๊กใส่ไข่สักชามเช้าๆร้อนๆอุ่นๆใครยังไม่ได้กินข้าวขอโทษทีนะครับ
วันนี้เช้าวันที่2ครับ เราอยู่ที่ตลาด
ปาง
อะไรนะ
ตลาดโต้รุ่งเมืองปาง
ตลาดโต้รุ่งเมืองปานมานั่งกินโจ๊กกัน แล้วเดี๋ยววันนี้เราไป
แต่ว่าเดี๋ยวเช้านี้เราไปไหว้ศาลหลักเมืองก่อน
เช้านี้เราจะไปศาลไหว้ศาลหลักเมือง
ก็เป็นครั้งแรกนะครับของพวกเราด้วยนะที่ได้ลงใต้นะผมก็ไม่เคยมาไกลขนาดเนี้ยเต็มที่ก็แค่อยู่แถวหัวหิน แต่ทริปนี้เราจะไปถึงไกลสุดก็คือไปไหว้เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรนะครับ ที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับ
และนั่นก็คือคร่าวๆนะครับสำหรับทริปของเราวันนี้ แต่เช้านี้หลังจากที่เราทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ที่ที่เราจะไปเป็นที่แรกคือที่ที่เมื่อวานนี้แม่ค้าที่ตลาดปราณบุรีได้ปักหมุดให้เรา นั่นก็คือศาลหลักเมืองปราณบุรี ที่ศาลหลักเมืองแห่งนี้นะครับ สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 โดยที่พระปราณบุรีศรีสงครามครับเจ้าเมืองปราณบุรี ได้มีการมาบูรณะใหม่เมื่อปีพ.ศ. 2532 นะครับ และที่นี่ก็ยังเป็นสถานที่ที่ผู้คนในพื้นที่ยังให้การเคารพสักการะบูชากันเป็นประจำนะครับ และแน่นอนว่าไบเกอร์สายบุญอย่างเราสองคนจะพลาดได้ยังไงล่ะครับผมเขาแนะนำอย่างนี้ก็ต้องขอไปชมบารมีกันหน่อยละครับ เดินทางออกจากตลาดมาไม่ไกลครับ เราก็มาถึงศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ตามประเพณีไทยของเราแต่โบราณนะครับ การจะสร้างเมืองใหม่ขึ้นทุกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตาม จะเริ่มต้นด้วยการหาฤกษ์งามยามดีสำหรับฝังเสาหลักเมือง แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มดำเนินการสร้างบ้านสร้างเมืองกันต่อไปนะครับ และในการสร้างเสาหลักเมืองเนี่ยก็ใช่ว่าจะใช้เสาไม้เสาหินธรรมดานะครับ เพราะในปลายเสาของแต่ละต้น จะมีการบรรจุดวงของเมืองไว้ด้วย พอรู้อย่างนี้สายมูอย่างพวกเราก็ตัวสั่นเลยครับผม ต้องขอเข้าไปฝากดวงไว้กับท่านซะหน่อย ชีวิตการงานของเราจะได้มั่นคงแข็งแรงเหมือนกับเสาหลักเมืองนั่นเองครับ ฮันแน่ฮันแน่ ต้อนรับพวกเรากันเป็นอย่างดีเลยครับบรรดาลูกสมุนเจ้าพวกสุนัขทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ อยู่พิทักษ์ศาลเจ้าแห่งนี้กันเต็มไปหมดเลย นอกจากนั้นยังมีเจ้าวัวตัวใหญ่ ยืนพิทักษ์อยู่ด้านนอกด้วย ไม่เคยเห็นวัวแล้วไงล่ะพวกแกน่ะ หลังจากที่พวกเราได้กราบไหว้ศาลหลักเมืองเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองเรียบร้อยแล้ว เราก็ออกเดินทางกลับไปที่พักของเรา เพื่อที่จะเตรียมตัว เดินทางต่อไป แต่ก่อนที่จะเข้าที่พักนั้น พวกเราก็ต้องขอแวะจิบกาแฟยามเช้า เพื่อเพิ่มความสดใสให้กับเช้านี้ก่อน ที่ร้าน CC Coffee ซึ่งก็ไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลเลย เพราะว่ามันตั้งอยู่ติดกับชิลชิลรีสอร์ทที่เราพักนั่นเองนะครับ บรรยากาศที่นี่ก็สบายๆ ยามเช้า จิบกาแฟไป เบาๆ สบายๆ ฮ่าฮ่า เฮ้ย พอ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 จะชิลอะไรกันขนาดนั้นครับปลุกตัวเองหน่อย ตื่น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  และจุดหมายแรกของพวกเราในวันนี้นะครับ เราจะเดินทางไปที่หาดวรรณกร
วันนี้ที่แรกที่เราจะไปครับ 93 กิโลครับผม
ใช่ครับ การเดินทางจากชิลชิลรีสอร์ทของเราไปยังหาดวรรณกร ใช้ระยะทางทั้งหมดประมาณ 97 กิโลเมตรนะครับ ไม่ใช่ 93 เรียกว่าขาดอีกไม่กี่กิโลก็ครบ100แล้วนะครับผม ฉะนั้นจะมาโมเรรอบิดครั้งละ 60-70 ไม่ได้หรอกครับ งานนี้ก็ต้องมี100ขึ้นแล้วครับ และเจ้าฟอร์ซ่า350ลูกรักของผม ก็ทำความเร็วที่ 140 150 ได้สบายๆ เรียกว่า CB50 ของเจ้านัทที่กำลังวิ่งนำผมอยู่นั้น หนีผมไม่ห่างหรอกครับผมไล่ได้ตลอดแล้วครับ และเส้นทางแรกที่พวกเราได้ใช้เดินทางนี้ก็อยู่บนถนนเพชรเกษมเป็นหลักนะครับ เส้นทางลงใต้เส้นนี้ใครๆที่เคยมาน่าจะรู้ว่าตรงยาวๆอัดกันอย่างเดียวนะครับผม แต่ไม่ว่าเส้นทางจะยาวไกลแค่ไหน พวกเราก็จะลุยไปด้วยกันครับ Duo Rider หลังแข็งไปหมดแล้ว เดินทางมาสักพักครับ เราก็มาถึงอุทยานแห่งชาติหาดวรรณกร ต้องขอบอกเลยครับว่าสำหรับผมที่ไม่ค่อยได้ออกทริปเนี่ย โอ้ย เมื่อยไปทั้งตัวเลยครับผม หาดวรรณกรแห่งนี้นะครับถ้าพี่น้อง biker คนไหนที่ยังไม่เคยมาแล้วก็ ทางเข้าของที่นี่จะอยู่ช่วงกิโลเมตรที่ 345 ถึง 346 บนถนนเพชรเกษมนะครับหลังจากเลี้ยวเข้ามาแล้วที่ปากทางเข้าก็จะมีด่านเก็บค่าเข้าอุทยานแห่งชาตินะครับสำหรับชาวไทยผู้ใหญ่ 20 บาทเด็ก 10 บาทชาวต่างชาติผู้ใหญ่ 100 บาทและก็เด็ก 50 บาทครับ ที่หาดแห่งนี้นะครับมีชายหาดที่ทอดยาวลงไปในทะเลทิวทัศน์ของที่นี่ก็เงียบสงบ หาดทรายขาวสะอาดบนฝั่งมีทิวสนทะเลและสนปฏิพันธ์เป็นแนวขนานกับทะเลนะครับ และส่วนใหญ่คนที่นิยมมาที่หาดวรรณกรแห่งนี้ก็เพื่อมากางเต็นท์รับบรรยากาศชิลๆริมชายหาดกันนะครับ ที่อุทยานแห่งนี้ใครมาก็ไม่ต้องกลัวลำบากนะครับเพราะที่นี่เขาได้จัดเตรียมทุกอย่างไว้พร้อมสรรพไม่ว่าจะเป็นสัญญาณโทรศัพท์ก็มีครบทั้ง3ค่าย ห้องน้ำห้องท่าก็จัดเตรียมไว้พร้อมสะอาดสะอ้านดีมีร้านสวัสดิการที่ขายอาหารด้วยนะครับใครที่เป็นสายกางเต็นท์แล้วก็มาลองสิครับ
มาถึงแล้วนะครับ เราอยู่อุทยานแห่งชาตินะครับ หาดวรรณกร ที่นี่ก็จะมีสถานที่ให้กางเต็นท์ด้วยนะครับ ก็จะมีพวกสายแคมป์มากางเต็นท์กันที่นี่นะครับ แล้วก็อีกอย่างจะมี พื้นที่สำหรับให้พวกรถบ้านนะครับ พวก camping van จอดด้วย นะฮะแล้วมีปลั๊กเสียบไว้ชาร์จ พวกปลั๊กไฟเข้าไปในรถ ที่ไว้สำหรับนอนกันนะครับ ที่นี่อ่ะเงียบดิ วันหลังเราก็ต้องมีทริปที่แบบว่ามากางเต็นท์กันมั่งดีกว่านะ
เออ ขี่มอเตอร์ไซค์มันยังลำบากไม่พอ
ใช่ใช่
ต้องเอาเต็นท์มากางด้วย
แบกเต็นท์เข้าไปอีก
ให้มันเดือดร้อนไป เป็น biker ต้องลำบากไว้ก่อนครับ
เฮ้ย ได้พักผ่อนที่หาดวรรณกรตรงนี้นะครับ บอกเลยว่าหายเหนื่อยไปได้เยอะเลยทีเดียวเรียกว่าแทบไม่อยากจะบิดต่อแล้วอยากจะกางเต็นท์นอนมาซะที่นี่เลย แต่แหม biker คนไหนจะไปทำอย่างนั้นล่ะครับมันเสียเหลี่ยมกันหมด มันต้องลุยกันต่อ จุดหมายต่อไปของเรานะครับก็คือวัดทางสายระยะทางก็ใช้ไม่มากจากหาดวรรณกรไปถึงวัดทางสายใช้ระยะทางประมาณ42 กิโลเมตร และสถานที่นี้จะเป็นเป้าหมายสุดท้ายของการเดินทางในทริปนี้ของเรานะครับที่ลงใต้ที่สุดแล้วแต่ไม่ว่ามันจะไกลแค่ไหนเราก็จะเดินทางไปด้วยกันกับพวกเรา Duo Rider ครับผม หลังจากที่พวกเราบิดต่อกันมาสักพักหนึ่งก็มาถึงทางเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนน 1048 เส้นทางที่จะนำพวกเราไปยังวัดทางสายสองข้างทางของถนนเส้นนี้นะครับก็เต็มไปด้วยสวนตาลสวนมะพร้าวน่าจะเป็นของพี่น้องในพื้นที่ที่ปลูกกันไว้และถนนเส้นนี้นะครับบอกเลยว่าสนุกมากเพราะมีเส้นทางโค้งซ้ายโค้งขวาให้เราเทเล่นตลอดเวลาความเร็วที่เราใช้ก็ใช้ได้ไม่มากครับเราต้องเตือนกันไว้นะครับพี่น้องไบเกอร์ทุกคนไม่ว่าเราจะเก่งมาจากไหนอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะครับถ้าเราประมาทสักนิดเดียวเท่านั้นแหละ ยอมลดคันเร่งลงสักหน่อยไปถึงที่หมายช้าลงสักนิดแต่บอกเลยว่าความปลอดภัยมาเป็นที่หนึ่งแบบนี้มีความสุขกว่ากันเยอะนะครับ และในที่สุดครับพวกเรา Duo Rider ก็เดินทางมาถึงวัดทางสาย วัดแห่งนี้ครับตั้งอยู่บนเขาปักธงชัย อยู่ริมทะเลบ้านกรูด ตำบลธงชัยอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ช่วงที่เราไปถึงบรรยากาศก็อึมครึมเล็กน้อยเพราะว่าวันนั้นเป็นวันที่พายุกำลังจะเข้าประเทศไทยพอดีครับ ที่วัดแห่งนี้นะครับมีปูชนียสถานและปูชนียวัตถุที่สำคัญสำคัญอยู่ในวัดเยอะแยะมากมายเลย และจุดแรกที่พวกเรากำลังเดินขึ้นไปนี้นะครับ ก็คือพระมหาธาตุเจดีย์ภักดีประกาศหรือพระมหาเจดีย์9ยอดนั่นเอง ที่ตรงนี้จะมีพระปรางจตุรมุขสูง3ชั้นอยู่ด้วยนะครับสามารถมองเห็นได้แต่ไกลเลยทีเดียว สัมผัสแรกที่ผมรู้สึกได้สำหรับสถานที่แห่งนี้นะครับต้องบอกเลยว่าสวยงามตระการตามาก ศิลปะวัฒนธรรมของไทยเรา ไม่ได้น้อยหน้าชาติใดในโลกเลยนะครับ พระมหาธาตุเจดีย์ภักดีประกาศนี้นะครับ คณะสงฆ์และพระสงฆ์นิกรผู้จงรักภักดีในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้ร่วมใจกันสร้างขึ้นเพื่อน้อมเกล้าถวาย เป็นพระราชกุศลเนื่องในวาระโอกาสที่พระองค์ทรงครองราชย์เป็นปีที่ 50 ออกแบบโดยหม่อมราชวงศ์มิตรารุณเกษมศรี นายช่างถาปนิกประจำสำนักพระราชวังนะครับ ปูชนียสถานแห่งนี้เป็นความภาคภูมิใจของชาวบ้านกรูดและประชาชนคนไทยทั่วทั้งประเทศ พี่น้องไบเกอร์ท่านไหน ที่อยากจะหาเส้นทางออกทริปลงใต้ อย่าลืมแวะมาสักการะบูชาที่เจดีย์แห่งนี้นะครับ และบนเจดีย์ตรงนี้นะครับก็ยังมีจุดชมวิวที่สามารถมองออกไปได้ไกล เห็นทะเล ริมชายหาดบ้านกรูด ผมบอกเลยว่าไม่ว่ากล้องตัวใดในโลกนี้ก็สู้สายตาของคุณไม่ได้หรอกครับมาสัมผัสด้วยตัวเองดีกว่านะครับ และที่นี่นอกจากจะมีพระเจดีย์9ยอดแล้ว ยังมีพระพุทธกิติสิริชัยที่ชาวบ้านมักจะเรียกกันว่าหลวงพ่อใหญ่หันพระพักตร์ออกทะเลชาวบางสะพานสร้างขึ้นเพื่อน้อมเกล้าถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในวาระโอกาสที่พระองค์ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ5รอบนะครับ และที่วัดแห่งนี้ยังเป็นที่ตั้งของพระตำหนักกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ที่เชื่อกันว่ากรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เคยเสด็จมาประทับณที่แห่งนี้เพื่อพักทอดสมอเรือรบนะครับและใครที่มายังวัดทางสายแห่งนี้ยังไงก็อย่าลืมแวะลงมาสักการะกราบไหว้บูชาและจุดประทัดให้กับสมเด็จนักรบแห่งชาวไทย ที่ช่วยปกป้องชาติบ้านเมืองของเราให้รอดพ้นจากเงื้อมือของอริราชศัตรูครับ โอ้ยหลังจากที่พวกเราเดินทางกันมาอย่างหนักหน่วงครับนี่คือมื้อที่2ของวัน ก็กินรองท้องกันไปก่อนครับ ก่อนที่จะไปต่อกับพวกเรา Duo Rider ออกเดินทางกันต่อครับหลังจากพวกเราออกมาจากวัดทางสายแล้วเป้าหมายของเราก็คือกลับที่พักที่อยู่ในอำเภอหัวหินแต่ระหว่างทางครับไม่นึกไม่ฝันว่าเราจะได้เจอกับวัดนี้ครับวัดห้วยลึก วัดแห่งนี้นะครับตั้งอยู่ริมถนนเพชรเกษมสัญลักษณ์โดดเด่นของวัดห้วยลึกนี้ก็คือพญาหงส์องค์นี้นะครับที่วัดแห่งนี้ก็มีเรื่องเล่าประวัติมากมายที่สามารถหาอ่านหาดูได้ในอินเทอร์เน็ตเต็มไปหมดเลยนะครับ และวัดแห่งนี้มีเจ้าอาวาสเพียงองค์เดียวนั่นก็คือพระประหลัดตรีชัยนวโร พวกเรา Duo Rider ก็ได้เข้าไปกราบไหว้ขอพรจากท่านนะครับและท่านก็เล่าประวัติ สั้นๆเกี่ยวกับเรื่องของวัดแห่งนี้ให้ฟัง ซึ่ง ท่านบอกว่า ตำนานหงส์ที่เขาว่าน่ากลัวนั้นจริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะครับ ชาวบ้านเขาร่ำเขาลือกันไปว่าหงส์ดุอย่างนั้นหงส์ดุอย่างนี้ สำหรับพวกเรา Duo Rider นะครับเราคงไม่ไปตัดสินว่าใครถูกใครผิด เอาเป็นว่าความเชื่อของใครก็ความเชื่อของมันเราไม่ก้าวล่วงกันนะครับ หลังจากที่พวกเราได้สนทนากับหลวงพ่อสักพักหนึ่งนะครับผมเราก็เตรียมตัวที่จะออกเดินทางกันต่อ แต่ก่อนจะจากวัดห้วยลึกแห่งนี้พวกเราก็ไม่ลืมที่จะขอพรจากพญาหงส์องค์นี้ให้พี่น้อง biker ทั้งหลายช่วยกันมากด sub กดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเรา Duo Rider ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ไปออกเดินทางกันต่อเข้าสู่ที่พักของเราที่อำเภอหัวหินกันดีกว่านะครับ ถึงสักทีที่พักของเราครับ ที่นี่คือคอราทีวิลล่าหัวหินนะครับ วันนี้เรานอนไฮโซหน่อยครับ ห้องพักที่นี่ดีงามมาก สำหรับใครที่อยากจะมาที่นี่ลองเช็คโปรโมชั่นดูนะครับเขามีช่วงวันที่เขาลดราคาด้วยสำหรับผมพักฟรีครับ เพราะอะไรเลยเหรอเพราะว่าผมบังเอิญได้ gift voucher มาจากรุ่นน้องผมนั่นเองนะครับแต่ผมจะนอนให้เตียงแตกก็ต้องออกไปหาข้าวกินกันหน่อยครับเราอยู่ที่นี่ครับ ชื่อร้านบุฟเฟ่กูปิ้งเมืองย่างที่นี่รวมไว้ด้วยอาหารทะเลแล้วก็หมูกระทะด้วยจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยครับมื้อสุดท้ายของวันนี้ และผมก็คงจะทิ้งท้ายสำหรับคลิปนี้ไปด้วยการกินอย่างเมามันของพวกเรา <laughs> อิจฉาใช่ไหมล่ะ ถ้าอิจฉาก็ออกมาเลยครับผมอย่ารีอย่ารอครับมอเตอร์ไซค์คู่ใจของคุณบิดออกมาครับจะมาคนเดียวจะมาเป็นคู่ขอแค่หัวใจของคุณมันพร้อมจะลุยจะไกลแค่ไหนก็ไปด้วยกันได้ครับ แล้ววันนี้พวกเรา Duo Rider ก็ลาไปแค่นี้นะครับหวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับคลิปของเรานะครับยังไงอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเรารอติดตามผลงานต่อๆไปของเรากับพวกเรา Duo Rider ครับผม